ครับผม มาครับมารีวิวการซื้อลอตเตอรี่ แปดสิบ บาทนะครับ เข้าไปเป๋าตังนะครับ หน้านี้หน้านี้นะครับ แล้วก็กดบริการอ่ากดบริการ กดสำนักงานสลากนะครับผมครับเข้ามาเห็นไหมครับ อันดับแรก ถ้าท่านถ้าคุณลูกค้ามีเลขในใจก็กดเลขได้เลยหกตัวหรือสองตัวนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกร้านดีกว่านะครับ เลือกร้าน อืมร้าน ร้านค้านะกดปุ่มร้านค้า อืม พิมพ์คำว่า พลสารนะครับ ค้นหา อ่า เจอแล้วครับผม ดูร้านค้าพลสาร โทรศัพท์เครื่องละเจ็ดหมื่นกว่านะครับ มันก็เลยไม่เสถียร นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเลขให้เลือกนะครับ ไปเรื่อยนะครับ มันมี หน้าละห้าสิบใบนะครับ หน้าละห้าสิบใบนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าของผมเหลืออยู่สามร้อยกว่าใบนะครับ วันนี้ขายดีมาก ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนมานะครับ แล้วก็เลือกสมมติเลือกตัวนี้เลือกสี่หกชอบสี่หกมากก็เลือกไปเลยปั๊บ ก็ตรวจสอบสลากนะครับปั๊บอืมเอานี้ใช่ไหมแล้วก็กดชำระเงินนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม